งานเข้าแล้วผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คุณถูกตัดสิทธิ์จากมาตรการนี้ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ผมก็มีข่าวข่าวนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือผู้ที่ถือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับ ก็ได้มีเขียนรายงานเกี่ยวกับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับ จากการติดตามมาตรการเยียวยาโควิดรอบที่สาม ที่ปัจจุบันนะครับ ก็มีหลายมาตรการที่ทางภาครัฐนั้นออกมาเยียวยาประชาชนนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า รวมถึงเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจ เนื่องจากจะมีเม็ดเงินกระจายไปอยู่ในธุรกิจต่างๆ หากเจาะลึกลงไปแล้วนะครับ กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับ ที่จะได้รับการเยียวยาเช่นกันนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับ ได้สิทธิ์อะไรบ้าง และโดนตัดสิทธิ์อะไรล่าสุดนี้นะครับหนึ่งนะครับ ผู้ที่บัตรคนจนหรือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้มาตรการโครงการเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สามนะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับ ผู้ที่ถือบัตรคนจนนั้นนะครับ จะมีอยู่ประมาณ สิบสามจุดหกห้า ล้านคน และได้สิทธิ์ในโครงการเพิ่มกำลังซื้อกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่สาม เป็นการเพิ่มค่าครองชีพให้แก่ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนละ สองร้อย บาทต่อคนนะครับ โดยรัฐก็จะจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมด หก เดือน เริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะครับ ไปจนถึงเดือนธันวาคม หกสี่ ซึ่งหมายความว่าในรอบเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังได้เท่าเดิมนะครับ จากใครที่ได้ สองร้อย ในเดือนนี้ก็ยังได้ สองร้อย นะครับ และเดือนกรกฎาคมก็จะเพิ่มให้อีกเดือนละ สองร้อย จากเดิมคนที่ได้ สองร้อย ในเดือนกรกฎาคมก็จะกลายเป็น สี่ร้อย นะครับ ยาวไป หก เดือนจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยและโครงการที่สองนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นที่ได้เข้าร่วมโครงการก็คือโครงการเราชนะนั่นเองนะครับ ในส่วนของโครงการนะครับในระยะแรกที่เป็นการเพิ่มวงเงินให้กับมาตรการของโครงการเราชนะให้กับผู้ที่ได้สิทธิ์มาตรการอยู่แล้วเพิ่มสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท รวม สอง สัปดาห์เป็นจำนวนเงินทั้งหมด สองพัน บาทนั้น โดยเงินนะครับจะโอนเข้าอัตโนมัติตามวันที่กำหนดข้างต้นโดยไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะนะครับ ย้ำนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนไม่ต้องลงทะเบียนเราชนะนะครับ และยังไม่มีการเปิดให้สมัครใหม่นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในมาตรการนี้นะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาในรอบใหม่ ซึ่งจะโอนเงินเข้าทุกวันศุกร์นะครับ โดยจะมีการโอนเข้าครั้งแรกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ และอีกครั้งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ซึ่งสามารถใช้จ่ายนะครับได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลยนะครับ ทั้งนี้นะครับสิทธิ์เราชนะสามารถซื้อได้ทั้งสินค้า ร้านค้าที่เข้าร่วมบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้ารายย่อยที่เข้าร่วมมาตรการคนละครึ่งนอกจากนี้นะครับรัฐเขาก็ยังเพิ่มเติมให้สามารถใช้จ่ายกับภาคบริการไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสาธารณะนะครับขนส่งส่วนบุคคลนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ และทีนี้เรามาดูนะครับบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับจากสองมาตรการนี้มีอะไรบ้างนะครับอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ด้านนางสาวกุลยาตันติเตมิตรผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังท่านก็ได้กล่าวถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยาต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนของมาตรการคนละครึ่งเฟสสามนะครับและมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้ซึ่งเป็นโครงการกระตุ้นกำลังซื้อในระยะที่สองซึ่งคาดว่าน่าจะเริ่มขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ หรือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม หกสิบสี่ นี้นะครับผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมมาตรการสองโครงการนี้นะครับเนื่องจากนะครับว่าท่านได้รับการเยียวยาแล้วนะครับจากสองโครงการแรกนะครับผู้ที่ถือบัตรคนจนนะครับจะไม่ได้คนละครึ่งเฟสสามนะครับย้ำนะครับไม่ได้โครงการนี้คนละครึ่งเฟสสามและยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังด้วยนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วงนี้รักษาสุขภาพนะครับปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ